งาน
ปีพศ
นะครับใน
สองห้าสามเจ็ดนะครับ ก็คือเรียนเรียนอยู่ป หนึ่งที่นี่ครับตอนนั้นก็คือ
ในในเรื่องของการคัดเลือกครู
เอ่อด้วยความยากลำบากของครอบครัวครับแล้วก็ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจนครับเพราะครอบครัวผมจะ
ผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเจ้าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครับ
ยากจนมากครับ
ผมนายวันชนกวิสุทธ์นะครับ
ก็เลยขึ้นมาเรียนที่โรงเรียนที่ตำบลนี้คือมาทำอาชีพรับจ้าง
ข้าราชการสาธารณสุขหนึ่งนะครับ
เป็นเป็นทำงานรับจ้างเก็บแร่ครับผู้ปกครองก็จะรับจ้างเก็บแร่
ใน ต้องการบริหารด้านนี้
ช่วงนั้นก็คือเอ่อจะมีอาคารแค่อาคารหลังเดียวครับ
แต่เป็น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  อย่าง
แล้วก็จะไม่มีอะไรเลยครับด้านไฟฟ้าระบบไฟฟ้า
ตลอดเวลายี่สิบแปดปีและเกษียณ เป็น
สาธารณูปโภคต่างๆ ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ช่วงนั้นจากที่ไม่มีอะไรแล้วก็
ก็เป็น
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแค่โรงเรียนครับ เปลี่ยนแค่เปลี่ยนลูก
จะมีผลการเช่นนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นการช่อโกงนะครับ
เปลี่ยนตัวนักเรียนด้วยเปลี่ยนโรงเรียนด้วยอย่างที่เห็นเห็นก็คือจะเปลี่ยนสถานที่ต่างๆ
เล็กน้อยแต่ระบาด
ในการพัฒนาต่างๆที่ร่วมกับ
เมื่อได้โครงการได้เบอร์ได้อะไรเป็นสนับสนุนที่เพลงที่ผมไม่ได้
ครูผู้ใหญ่ชีพมา ก็คือจะเป็นครูที่เกษียณไปแล้ว ครับผม
คุณครูชนินทร์ถนนกลางนะคะ ก็คือเปรียบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ ที่ออกมาอ่าจากแบบภาพยนตร์เลยค่ะ สามารถทำทุกอย่างได้ค่ะ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบค่ะ เป็นครูผู้ชายค่ะ ที่อ่าอย่างแรกเลยค่ะ เป็นไรเดอร์ค่ะ รับส่งพวกหนูมาโรงเรียนค่ะ ก็คือเนื่องด้วยอ่าบ้านพวกหนูนะคะ จะอยู่อ่าตีนเขาค่ะ คุณครูถ้าคุณครูขึ้นมาก็จะได้เกาะท้ายคุณครูมาโรงเรียนค่ะ ด้วยหนทางที่ยากลำบากนั้นค่ะ ก็คุณครูก็จะรับเด็กๆเท่าที่แบบจะเอาขึ้นมาได้ค่ะ แต่ถ้าหากวันไหนที่คุณครูไม่อยู่หรือว่าไม่ได้ลงไปข้างล่างค่ะพวกหนูก็ต้องเดินกันขึ้นมา เดินด้วยเท้าขึ้นมาจากระยะก็ประมาณสี่กิโลครึ่งอะค่ะ เดินขึ้นมาเรียนในทุกๆวันทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับอาชีพค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะจะได้ฝึกทักษะการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าว แปลงผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลานะคะ ก็คือจะได้ทักษะชีวิต ในส่วนทางด้านวิชาการนะคะ ก็คุณครูชนินทร์ถนนกลางเนี่ยก็คือเป็นผู้เปิดโลกเลยค่ะ จำได้เลยก็คือ ครั้งแรกที่ได้เปิดอ่า ซี พี ยู ของคอมอะค่ะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงก็จำได้เหมือนความรู้สึกอย่างนั้นเลย แล้วก็คุณครูอะค่ะ เขาจะมีความสามารถอ่าเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ เป็นผู้ชายที่สามารถอ่ามักเหาให้เด็กผู้หญิงได้ แล้วก็ตัดผม ให้เด็กได้ สอนวิชาการอ่านออกเขียนได้ อะไรที่เราอ่าไม่ค่อยคล่องครูก็จะมาเน้นย้ำเราเสมอ อ่าหนูนะคะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพัฒนาการการคิดเลขแล้วก็อ่านเนี่ยจะไม่ค่อยดีเหมือนเพื่อนคนอื่น คุณครูชนินก็จะ มาใส่ใจเป็นพิเศษว่าเราต้องทำแบบนี้เพื่อที่เราจะจำได้อ่านออกเขียนได้แล้วก็คิดเลขเป็นค่ะ
ครูบิ๊กเนี่ยเป็นคนแบบเปิดโอกาสใหม่ๆให้อยากเรียน ก็คือตอนที่อยู่ที่นี่นะคะ พ่อกับแม่ ไม่มีพ่อนะคะ แม่อยู่ ตอนนั้นแม่มีชีวิตอยู่ ก็คือแม่กลับไปทำงานที่บ้าน แล้วหนูก็ต้องอยู่ที่โรงเรียนนี้ หนูก็ได้มาพักเนี่ยค่ะ ที่โรงเรียนที่เด็กบ้านไกล บ้านพักเด็กบ้านไกลนะคะ ก็จะมีครูบิ๊กอะค่ะ คอยแบบว่าเป็นเหมือนพ่อเลยค่ะ เราไม่สบายเขาก็ดูแลเรา คอยตรวจอึหรือว่าเจาะเลือดพวกมาลาเรียหาพยาธิอย่างนี้นะคะ